ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น E36 โฉมนกแก้วปี 2000 ครับ เกียร์อัตโนมัติชุดแต่ง M แท้ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี ภาษีปี 67 มีประกันภัยชั้น 3 ครับข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่รังสิตคลอง3ปทุมธานีสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ